สวัสดีครับพี่รักเข้าสู่ช่องนัทหมีนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันที่รถไฟฟ้าใต้ดิน MRT สถานีพหลโยธินนะฮะข่าวเผอิญวันนี้ได้รับข่าวด่วนมานะครับ ว่ามีงานที่นี่นะที่จัดที่นี่นะครับ คืองานนี้นี่ชื่องานโคตรยาวนะครับ Art and Craft Party นะ EP Art and Toy Game Mania โอ้โหนี่อ่านอีกรอบก็อ่านไม่ถูกนะ <laughs> ไม่รู้ใครตั้งชื่องานโคตรยาวเลยเขาเป็นงาน Art Toy นะครับมีโชว์ Art Toy แล้วก็มีเกี่ยวกับพวก เกมเรโทรนะครับ โดยคุณภาคกุ้งนะจากช่องภาคกุ้งนี่แหละ เจ้าชายแห่ง เกมเรโทรอะไรเขาเนี่ยนะครับก็เมื่อกี้เห็นมีภาคกุ้งอยู่ข้างในแบบเลยนะไม่รู้วันนี้จะได้คุยกับเขาหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวพาไปดูบรรยากาศในงานกันว่าเขามีอะไรนะครับ ก็เท่าที่ผมดูนะเนี้ย ในหน้างานเขาจะมีอีเวนต์นะ อย่างวันนี้ผมมาวันพฤหัสนะครับ วันพฤหัสก็จะเป็นอีเวนต์ของน้าป๋อง นี่จะมีน้าป๋องมาคุยเรื่องของเล่นด้วย ผมก็เพิ่งรู้ว่าน้าป๋องแกขายส่งของเล่นนะนี่ <laughs> แล้วก็มีแข่งเกมในงานอะไรเงี้ย เพราะว่าภาคกุ้งเขาก็เป็น พวกเกี่ยวกับทำเกี่ยวกับพวกเกมเรโทรต่างๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็มีของรางวัลต่างๆนะครับ แล้วก็วันศุกร์ที่ 13 เนี่ยนี่ก็จะเป็นคุณโอนะครับ จาก Gadget Door นะครับ แล้วก็เป็นพวกเครื่องเกม Anbernic นะ มาโชว์ในงานนะ เป็นพวกเครื่องเล่นเกมอีมูอะไรแบบนี้ต่างๆเนาะ แล้วก็วันเสาร์ที่ 14 ก็จะเป็นพี่จูนนะครับจะเป็นนักพากย์นะครับ ที่คนที่พากย์ลูฟี่นะ ก็จะมาวันเสาร์นะครับ แล้วก็ส่วนวันอาทิตย์นี่จะเป็นของโอเดงย่านะครับ ก็เป็นคุณแซมเจ้าของโอเดงย่านะ ก็เกี่ยวกับพวกการ์ดเกมต่างๆนะครับ แล้วก็มีมาโชว์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแข่งเกมทุกวันนะของคุณภาคกุ้งนะครับงานก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูบรรยากาศในงานกันนะครับ ว่าเป็นยังไงนะ ไปเดี๋ยวไปดูกันเลย เดินเข้ามาในบูธแรกนะ ตรงหน้า ลอสันนะครับ ก็จะเป็นบูธของ บอร์ดเกมเนาะ Warhammer นะครับ นี่ก็มีบูธเหมือนเดิมนะ Warhammer เขาก็ทำสีนะครับ แล้วก็พร้อมกับโชว์ตัว บอร์ดเกมของเขานะฮะ นี่ของ Warhammer เนาะ ก็ออกนี้ทุกงานนะครับ นี่ ก็ทำสี unique นะฮะ เป็นเอกลักษณ์ของบอร์ดเกมนี้ แล้วก็เดินต่อมาจะเป็นบูธของนี่เครื่องเกม Anbernic นะครับ ก็เป็นพวกเกมเรโทรนะครับ นี่เขามีเครื่องมาให้ทดลองเล่นเนาะ แล้วก็มีจำหน่ายด้วยนะ อันนี้อ๋อ นี่มี รางวัลด้วยเฮ้ย โอ้โห สวัสดีครับ
เป็นที่ตัว numpad
อ๋อมีสุ่มชิงโชคด้วย นี่ถามว่ามันคืออะไรนะครับนี่เครื่องเกมเนี่ยมันคือเครื่องเล่นเกมเรโทรนะยุคสมัย จะบอกว่ายุคผมนะนี่ ก็คือเขารองรับเครื่องเล่นเกมรุ่นเก่าได้นะไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่ Famicom ขึ้นมานะ Super Famicom จนถึง PlayStation 1 เลยนะ ถึง PSP ใช่ปัจจุบันก็คือไปถึง PSP แล้ว นะครับสามารถ ในหน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับมีหลายแบบมีแบบคลาสสิกก็มีนี่อันนี้รุ่นที่ดังๆนะของมี่ยู ตัวนี้สวย
มีติดอยู่ครับใช่ถ้ากดบ่อย
ต้องปิดบับเบิลไม่รู้ร้านเปลี่ยนปะ
นี่เขาก็มีทดลองให้เล่นนะทดลองเล่นนี่มีขนาดใหญ่ด้วยนะ
ๆร้าน
อันนี้ใส่จอเบลอเลยเว้ย
ทางร้านก็จะมีแบบประกันตัวอะไรให้
อ๋อนี่ผมเพิ่งเคยถือเหมือนกัน ไซส์เท่านินสวิตไลท์เลย
แล้วอันนี้ประกันเท่าไหร่6 เดือนเองเหรอ
ประกันตัวสินค้าครับ 1 ปีแต่ประกันอะไรก็6
สินค้า
เดือนครับ
อ๋อน้ำหนักมันเป็นอย่างนี้เ
ว่าอะไรก็คือพวก
นี้ใช่
หมือนนินสวิตไลท์ใส่กิฟ
การไหลช้าตัวนี้นะ
ถูกต้องครับ
ยกเว้นถ้าเกิดเปิดเครื่องเปิดไม่ติดอันนั้น1 ปี
อันนี้ 8,000 กว่า
อันนั้นคือเรา support ให้อยู่แล้ว
วิ
เกิน1 ปีแน่นอน ใช่ครับ
เดี๋ยวค่อยมาดูรายละเอียดกัน
มีเกมให้อยู่ในเมลแล้ว
นี่ของ Gadget Door นะฮะ อ่ะไปดูต่อเลย ครับก็ข้างในก็จะเป็นในส่วนของ Art Toy นะครับเท่าที่ดู ก็จะมีคนนำ Art Toy คนไทยเป็นคนไทยหมดเลย อันนี้เป็นอะไรหวา อ๋อนี่พี่ป๋องสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สอบถามได้นะคะ
อ๋อ นี่มีเครื่องเก่ามาจำหน่ายด้วย โอ้มีเกมกดด้วยเฮ อันนี้เล่นได้หมดจริงหมดใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเล่นได้หมดค่ะ
โอ้อันนี้เปิดได้ไหมฮะ
อันนี้มันใช่
อ๋อ อ๋อเป็นแบบนี้ เกมปาแมน เดี๋ยวเราค่อยๆดูนะ แล้วก็มีพวกอาร์ตทอยจำหน่ายนะฮะ นี่มิสเตอร์โบนโอ้โหเซตนี้สวย สวัสดีครับ อ๋อด้านนี้ก็จะขายเป็นพวกอาร์ตทอยละ ของสุ่มของสุ่ม โหจะว่าไปแล้วไอ้เกมกดเมื่อกี้นี่ของปาแมนนี่เท่มาก ยุคผมนี่ใครมีเกมกดอย่างนั้นเล่นนี่คือรวยมากนะบอกก่อน <laughs> ผมมีเหมือนกันนะเป็นเครื่องเล็กๆนะเป็นดราก้อนบอลนะเดี๋ยวไปลื้อๆมาหน่อย อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นเบเบดเอ็กนะฮะ วันนี้มีแข่งก็มีแข่งเบเบดด้วยนะ ตรงนี้ก็เป็น art toy อ๋อ คือที่นี่เนี่ยใครที่ไม่เคยมาเดินนะครับ MRT พหลโยธินเนี่ยเขาจะเป็นเกี่ยวกับพวกเป็น art gallery ด้วยนะ คือเขาสนับสนุนเกี่ยวกับพวก งาน art นี่คือคุณภาคกุ้งละแต่เขากำลังจัดงานอยู่นะ คือที่เนี่ยเขาจะเป็น art studio นะแบบเนี้ย สามารถมาจัดงานแสดงงานศิลปะได้นะครับ ที่ MRT ทั้งเส้นเลยนะเขาจะเกี่ยวกับพวกงานศิลปะหมดเลย นี่ ตอนนี้ก็เป็นมุมเล่นเกมอ๋อ ชั่วโมงละ30 บาทเหมือนสมัยก่อนอะไรอย่างงี้ อ๋อ มีถึงเพย์หนึ่ง ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Art Toy นะครับ ก็ใครที่เดินงาน Art Toy บ่อยก็จะคุ้นหน้าคุ้นตางานนี้นะ อันนี้เดินมาด้านหลังนะถ้าอันนี้หมดพ้นงานแล้วนะออกจากงานมาด้านหลังเขาก็จะมีขายพวกกล่องสุ่มอยู่อีกหลายร้านนะครับแต่นี่คือไม่เกี่ยวกับในงานนะอันนี้คือเขาจะขายของเขาอยู่แล้วนะ ก็คือใครที่อยู่โซนลาดพร้าวเนี่ยสมมติถ้าบอกว่าเราไป ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวแล้วแบบคนมันเยอะใช่ไหมร้าน Pop Mart อะไรเงี้ยเราลองมาเดินดู art toy ข้างล่างนี้ได้นะครับมีหลายร้านเลยนะ มีของให้เลือกเยอะเพราะว่าเขาจะมีนอกจาก Pop Mart นะ มีหลายแบรนด์หลายแบรนด์อะไรเงี้ย มาเดินดูได้นะครับที่นี่ อ๋อย้ำอีกครั้งนะครับงานมีวันที่9ถึง15กันยายนนี้นะผมไม่แน่ใจผมจะ on air วิดีโอน่าจะ on air ได้ก่อนเสาร์อาทิตย์นะอันนี้เดี๋ยวผมต้องลองจะรีบตัดให้รีบตัดให้ <laughs> ใครที่ได้ดูแปลว่ายังมีเวลาเหลือเดินงานอีกหน่อยหนึ่งนะฮะ นี่เขาก็จะมีพวกนี้นะอันนี้เขาเป็นเหมือนโรงเรียนศิลปะนะครับ ขายพวกสีต่างๆอะไรเงี้ยแล้วก็สอนงานศิลปะด้วยนะ คือถ้าใครที่ชื่นชอบศิลปะเนี่ยมาเดินที่นี่ก็ดีนะครับก็จะมีอีเวนต์อยู่บ่อยๆนะสำหรับที่ MRT พหลโยธินนะฮะ มีกางเกง ชื่อแบรนด์เฮียมากอุ้ย อ๋อ สวัสดีครับ <laughs> อ๋อ
เป็นไหมอิตาลีค่ะ พิมพ์ลายที่ทำเอง
ครับ อันนี้ไซส์ใหญ่สุดมาคือ
ไซส์ใหญ่สุดจะเป็น
เอวเท่าไหร่ฮะ สาม
สะโพก60อะค่ะ
อืม
เอวก็จะ ยืดได้เยอะ
โอ้
สะโพก60
ขอบคุณครับเดี๋ยวนะ เออ ลายเจ๋งดี อันนี้ก็ของพี่ภาคกุ้งนะอันนี้เป็นพวกเกมที่น่าจะให้เช่าเล่นได้นะ อ๋อนี่เขามีเครื่องเกมด้วยเว้ย โอ้ลายเท่ เป็น Limited Edition นะ เครื่องซูเปอร์อ๋อว่ามีพวกนี้ขายด้วยนะที่ญี่ปุ่นนะครับ เออ อ๋อ นี่เรามาดูของเล่นซะละ โอ้ลาย limited นี่ก็เท่นะ อันนี้ก็เป็นบูธของโอเดงย่านะฮะ ที่เป็นสปอนเซอร์หลักของงานด้วยนะ โอเดงย่าเขาก็ทำเกี่ยวกับพวกการ์ดต่างๆนะปัจจุบันนั่นจะเป็นการ์ดวันพีซแล้วนะ ตอนแรกก็จะเป็นการ์ดดราก้อนบอลใช่ไหมที่กำลังที่ฮิตกันอะไรเงี้ยคนตามหาทั้งบ้านทั้งเมือง นี่ก็จะมีการ์ดวันพีซออกมาแล้ว คอลเลคชันล่าสุดเขานะ ไปดูการ์ดวันพีซกัน นี่ อันนี้คอลเลคชันการ์ดวันพีซเขานะ แล้วก็มีเหรียญ อันนี้พวกเหรียญนะ พร้อมสมุดสะสมนะ นี่เลยคุณภาคกุ้งเขาเล่นเกมอยู่ เป็นดราก้อนบอลเครื่องซูเปอร์แฟมิคอมนะ ครับก็ประมาณนี้นะสำหรับงานที่ MRT พหลโยธินนะครับงานก็ไม่ได้ใหญ่มากนะก็มีประมาณหนึ่งนะครับใครที่ชอบพวกเกี่ยวกับกล่องสุ่มอาร์ทอยนะครับก็มีให้ดูได้นะครับแล้วก็ เกมเรโทรนะของคุณพล่ากุ้งนะอันนี้เดี๋ยว ก็มาลองได้นะเขามีให้เช่าเล่นนะใครที่คิดถึง อารมณ์ความรู้สึกเก่าๆอะไรเงี้ยที่เราเล่นพวกเกมสมัยร้านเกมตอนเด็กๆอะไรเงี้ยเขาก็จำลองมาให้นะครับ อาจจะไม่ได้เหมือนทีเดียวเพราะว่าเดี๋ยวนี้พวกเครื่องเล่นกับทีวีแบบนั้นมันก็หายากนะ <laughs> ก็จะเป็น อาจจะดูใหม่ขึ้นมาหน่อยนะ แล้วก็เครื่องซูเปอร์เขาจะเป็นอีมูนะไม่ใช่เครื่องซูเปอร์ตัวแท้นะครับเพราะว่ามันจะได้มีเกมให้เล่นเยอะเนาะ ก็ประมาณนี้นะสำหรับที่ MRT พหลโยธินนะครับงาน ชื่องานยาวมากอะไรนะ Art and Craft เนาะ ก็เลยผมเรียกสั้นๆแล้วกัน <laughs> Art and Toy Game Mania นะครับก็ วันนี้นะใครดูถึงนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องนัทหมีให้ด้วยนะครับแล้วก็ครั้งหน้าพี่ไหนอย่าลืมติดตามชมไปละครับวันนี้เท่านี้